สวัสดีครับ วันนี้มาไลฟ์สด มาไลฟ์สดซอยพี่ดีมไรครับผม ดีมไรสตูดิโอครับ กับหมอรำคณะหนูพานวิเศษศิลป์ครับผม มาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับ มื้อนี้ใส่กล้องประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง สอง สาม ประมาณสิบกว่าตัวครับ พี่ดีมครับ มื้อแลงไลฟ์อยู่เพจใดครับอ้าย กำลังไลฟ์สดอยู่ครับอ้าย มื้อนี้มาซอยอ้ายไส้ครับ พี่ดีมไลฟ์สตูดิโอครับ สุดหล่อคือเก่าครับ
ว่าจะออสโมตัวใหม่ตัวนี้เอ้ยบ่แม่นออสโมตัวใหม่ ว่ามีตัวเก่า
อ๋อ ที่ไหนครับ มื้อนี้อยู่อำเภอเมืองครับ ตำบล อยู่บ้านพักครับ บ้านพักของหมอลำหนูพานวิเศษศิลป์ครับ สถานที่กว้างขวางครับมื้อนี้ หลังจากเมื่อคืนไปให้กำลังใจทีมสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาแล้วครับ แต่ฝนตกครับ มื้อแลงใส่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ครับ พอดีมาซอยอ้าย อาจารย์ครับ อาจารย์คนแรกของป๊อป Indy Smiles เลยเดะนี่ น่าจะเป็นของดีมไลท์ น่าจะเพจดีมไลท์สตูดิโอนี่แหละครับ มื้อแลงครับ แต่ก็น่าจะเป็นเพจของวงมั้งครับผม แม่นบ่ครับพี่ดีม มื้อแลงไลฟ์เพจใดรึอ้าย
ดีมไล่กับหนูพัน
ครับ ไลฟ์ของดีมไลท์กับหนูพานนี่แหละครับ มื้อแลงนะครับ ฟ้าแจ้งบ่ครับ แจ้งครับผม ท้องฟ้าปลอดโปร่งอยู่ครับ มาครับ มาให้กำลังใจกันหลาย ๆ ครับ ตอนนี้ทีมงานก็กำลัง เซตระบบต่าง ๆ ครับ ฉากไฟเวทีพร้อมครับมื้อนี้ ตอนนี้ก็ยังครับ เพราะว่ามันน่าจะหลังไอ้นั่นครับ หลัง แล้วแต่พี่โจ้เพิ่นจะเอิ้นครับผม มันน่าจะประมาณหลัง สิบ วันนะครับ หลัง สิบ วันจากสาวน้อย อ่า ไลฟ์จากกลุ่มปิดแล้วนะครับ ช่วงนั้นก็เดี๋ยวพี่โจ้เพิ่นคงจะเอิ้นอีกเทื่อหนึ่งนะครับผม ระหว่างนี้ก็ ก็มาทำงานปกติครับ รับไลฟ์สดทั่ว ๆ ไปครับ ถ้าเกิดมื้อจั่งซี้ก็มาช่วยอาจารย์ดีมครับ อาจารย์ดีมเป็นอาจารย์คนแรกนะครับ ที่สอนเกี่ยวกับระบบไลฟ์สดครับ แล้วคนที่คอยสนับสนุนอุปกรณ์นี่อาจารย์จุ้น ภูไทสตูดิโอนะครับ แล้วก็มีทีมของที่นี่มีหมอลำครับ นี่แหละครับ หลัก ๆ สาม ทีมถ่ายทอดสดที่คอยสนับสนุน Indy Smiles นี่แหละครับ ก็จะมี สาม อาจารย์นี่แหละ <chuckles> มื้อนี้มาหนูพานครับ อยู่ขอนแก่นครับ เป็นคอนเสิร์ตเปิดฤดูกาลครับผม น้องไมกี้นอนอยู่เทิงรถครับ พอดีมื้ออื่นมีงานอยู่จังหวัดอุดรราชธานีครับ มากับแม็กกี้ครับมื้อนี้ เวทีสวยงามครับ ร้านค้าหลายอีหลี แม็กกี้ไม่อยู่กับแก๊งแมวล่า น้องก็ยังถ้าเกิดมีแมวล่าจัดนะครับ ถ้าพี่โจเรียกไปใช้ก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเกิดพี่โจเรียก อ่า ให้ไปทำงานเราก็กลับไปทำงานเหมือนเดิมครับ แต่ระหว่างนี้มันด้วยความที่ยังไม่มี อ่า งานให้ทำที่นู่น เราก็ต้องมารับงานข้างนอกก่อนนะครับ บางคนก็ถามไม่ไปไลฟ์สาวน้อยแล้วเหรอ ไม่ไปกับสาวน้อยเหรอครับ หลายคำถามมากนะครับ พอดีป๊อปไม่ได้เข้าไปตอบในคอมเมนต์ตรงนั้นนะครับ ถ้าเกิดวันว่างหรือว่าช่วงไหนที่พี่โจเขาเรียกให้พวกเราไปเราก็ไปนะครับ ไม่ใช่ ไม่ได้ว่าออกมาอะไรอย่าง อะไรเองนะครับ ช่วงนี้เราก็ว่างกันนะครับ ว่างกันอยู่ ว่างเราก็ออกมาครับ เลขออก สามแปดศูนย์ห้าหนึ่ง เด้อน้องป๊อป บ่ถือบ่ครับ อืม บ่ได้ซื้อเลขครับ <chuckles> ไผถูกเลขนำแหน่ครับมื้อนี้ สถานที่กว้างขวางครับมื้อนี้ รถลำโพงหนูพานเสร็จแล้วบ่ครับ นี่ก็เป็นระบบเนี่ยครับ ระบบตอนนี้ของเพิ่นครับ น่าจะเสร็จแล้วมั้งครับ เวทีสวยงามอีหลีครับ ไลฟ์เพจไหนคืนนี้ น่าจะเป็น Dream Live ครับ วันนี้ไลฟ์ที่เพจ Dream Live แล้วก็ของเพจหนูพานมั้งครับ เวทีจริงสวยมากครับ นี่ กว่าจะได้ไลฟ์สดแต่ละเที่ยครับ กว่าจะเซตอุปกรณ์ได้แต่ละอย่างครับ เมื่อคืนนี้ก็เป็นกำลังใจให้ทีมงานของอาจารย์จุนนะครับ บ่าวผู้ไทย เมื่อคืนนี้ก็เจอฝนครับ ช่วงนี้ก็ลำบากแหน่ครับ แม่นครับ เมื่อคืนนี้ป๊อปกับน้องก็ไปครับ เมื่อคืนนี้ก็ไปสาวน้อยอยู่ครับผม ไปแล้วฝนตกก็เลยพากันกลับมาครับ แม่นครับ สาวน้อยเล่นที่หนองเรือครับ มื้ออื่นน่าจะมาพี้ล่ะ มื้ออื่นน่าจะมาอำเภอเมืองขอนแก่นนี่ล่ะมั้งครับ มีหยังอีกครับอ้ายบัดนี้เฮ็ดหยังอีกเราบัดนี้
ออนไลน์แล้ว
ออนไลน์แล้วแม่นบ่ครับ
เป็นหยังเขาเจ้าคือเอิ้นมือมี
โอเคครับ เดี๋ยวจั่งใดไปติดตามที่เพจดรีม ดรีมไดรฟ์สตูดิโอนะครับ มื้อแลงไลฟ์สดกับเพจหนูพานครับผม
ลองไอ้สงสัยตัวนี่มัดมัดเป็นแดง อ่าลงหม้อแปลงสิบสองโวลต์หม้อแปลง
พี่ครับมื้อแลงเก็บบัตรอยู่บ่ครับ
ฟรีฟรีฟรี
อ๋อ งานฟรีครับงานฟรีครับ
ฟรีฟรี
พี่ พี่วัดผิวเหลือง
มาแต่วันวันหน่อยเพราะว่ามันไม่มีที่จะยืน
แม่นครับ สถาน
ที่นั่งมีเยอะแต่ที่จะยืนไม่มี
อยู่อยู่หลังบ้านพักเลยนะครับ ถ้าเกิดมานะครับ บอกเลยว่าปีนี้สุดยอดมาก มีจอเลดมีอะไรด้วยนะครับผม มาให้กำลังใจหลาย ๆ ครับ มาชมผลงานของ
เต็มสเต็ม steam มา
แม่นครับ เต็มสตรีมเลยมื้อนี้
ร่างกาย
ร้านค้าหลายอีหลีครับมื้อนี้ งานฟรีครับ มื้อแลงมาเด้อครับ อยู่หลังบ้านพักหนูพานวิเศษศิลป์ครับ มื้อแลง มีจอเลด หนึ่ง สอง สาม สี่ ฉากเวทีสวยงามอีหลีครับ ไปถ่ายรถลำโพงแหน่บัดนี้ครับ ไป เดี๋ยวพาย่างครับ นะครับ รถลำโพงหนูพานนะครับ โอ้ ลำโพงเพิ่นสุดยอดอีหลี ฝนตกครับ เป็นหวัดดูแลสุขภาพกันเด้อครับ ช่วงนี้ผู้ใดถูกเลขถูกหวยก็ขอให้ เนี่ยครับ รถลำโพงนะครับ ก็ประมาณนี้แหละมั้ง แต่ว่าอาจจะยังไม่สมบูรณ์แบบเต็มที่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่ครับ เป็นระบบเครื่องเสียงของหนูพานวิเศษศิลป์ครับ ปื๊ด นะครับ คล้าย ๆ กับของปฐมเลยนะครับ รถลำโพงตัวเนี้ย คล้าย ๆ กันนะครับ ครับ นะครับ ระบบทั้งข้างในมันนะครับ ประมาณนี้ โอเคครับ จั่งใดฝากชมไลฟ์สดมื้อแลงครับ ทางเพจหนูพานวิเศษศิลป์นะครับ แล้วก็เดี๋ยวทีมงานจะไปเซตอุปกรณ์กล้องไลฟ์สดสำหรับคืนนี้ก่อนนะครับ อย่าลืมชมครับ ให้กำลังใจกันหลายๆครับ มื้อแลงงานฟรีพร้อมครับ โอเคครับ สวัสดีครับ แม็กกี้ก็มาครับมื้อนี้ เดี๋ยวสิมีคลิปเด็ดๆกับแม็กกี้บ่มื้อนี้ โอเคครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับผม